กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova นะครับ คลิปนี้มารีวิวเกมมือถือน่าจะฟอร์มยักษ์เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ชื่อชื่อเกมนะฮะอ่านว่า Luthiel นะฮะรูอ่านอ่านแยกคำก็ได้นะ Luthiel นะครับ ก็เป็นเกมเกาหลีมาก่อน แล้วก็มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบของเกมเนี่ยแนวกึ่งกึ่งระหว่าง Action และก็ Simulation Action คือการต่อสู้นั่นเองถูกไหมครับ ก็บู๊กันล้างผลาญตูมตามตูมตามฟันกันเละเทะอะไรอย่างนั้นนะ แล้วผสมกับเอ่อ Simulation คือเรื่องของการสร้างบ้านสร้างเมืองนั่นเองนะฮะก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เข้าไปเล่นกันเลยอ่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องทำหลายคลิปด้วย เพ <laughs> ราะว่าเนื้อหาเยอะมากผมเล่นทั้งวันน่ะ แต่ว่ายังเก็บข้อมูลไม่ครบเลยนะฮะอ๋อมาถึงก็ให้ยอมรับข้อตกลงก่อนนะเออเนี่ยครับเป็นไง Luthiel นะฮะ Luthiel นะครับก็ภาพสวยงามขนาดนี้แหละครับ <laughs> กดเข้าไปเลยแล้วกัน ก็จะมีให้ล็อกอินด้วยอ่า Guest Login Google แล้วก็ Facebook นะครับ ถ้าล็อกอินด้วย Google หรือ Facebook เนี่ย เวลาย้ายเครื่องอ่ะ ก็ให้ล็อกอิน มันก็จะย้าย ไอ ดี ไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเล่นใหม่ก็แค่เอ่อเคลียร์ข้อมูลทิ้งนะฮะ จะลบเกมก็ได้ แล้วก็ลงใหม่ก็ได้ มันก็จะสามารถที่จะเข้ามาเล่นตัวใหม่ ไอ ดี ใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเล่นช่วงแรกนะครับ ด้วย Guest Login ก่อนอ่าเพราะว่าผมเล่นไปไกลแล้วไง ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศตอนเริ่มเกมนะฮะ มาถึงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มาถึงนะครับก็เจอนี่การสร้างตัวละครไม่น่าเชื่อนะครับ ว่านี่เป็นเกมมือถือนะฮะผู้ยงผู้หญิงนี่ก็น่ารักน่าชังนะครับ ก็มีทรงผมให้แต่งเนาะก็น่ารักเลยอะ่ะ ก็คือเรียกได้ว่า <laughs> น่ารักเลยนะครับ หน้าตรงหน้าตาอะไรแบบโอเคเลยอะ่ะนะเอามาเลือกเองแล้วกัน เพราะว่าตัวละครหลักผมที่ผมเล่นไปเป็นผู้หญิง เพราะผมจะเล่นพีทไง ก็เลยเล่นเป็นผู้หญิงนะฮะวันนั้นเดี๋ยวคลิปแรกเนี่ยผมจะเล่นเป็นผู้ชายนะครับ เดี๋ยวจะเล่นอาชีพอื่นนะฮะ ก็เดี๋ยวให้มันเหมือนเหมือนผมหน่อยแล้วกัน ไม่มีอ่ะ เอาเอานี่แล้วกัน แล้วหัวหัว สีเยอะมากยี่สิบสีอ่ะผมผมเอาหัวดำหรือหัวน้ำตาลอย่างเงี้ยแหละ อ่าหน้าใบหน้านะครับ ก็ซูมได้นะ แต่ผมเล่นใน BlueStacks ไงอาจจะซูมไม่ได้นะครับ ก็ดูดูหน่อยแล้วกันอ่านี่นี่นี่เออ นี่เหมือนผมจริงเหรอ <laughs> ถ้าผมหน้าอย่างนี้เป็นนายแบบสบายๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีสีผิวนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ มีสีแปลกประหลาดด้วยนะ ซอมบงซอมบี้อะไรเงี้ยก็มีนะฮะ ฮักอะไรเงี้ยนะ เออ อ่า แล้วด้านล่างก็จะเป็นอ่า preview นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราจะใส่เสื้ออย่างนี้นะ หมายอันนี้คือให้ให้ให้โชว์ให้ดูเฉยๆว่าอ่าเกราะในเกมนี้มันมีประมาณไหนบ้างนะครับ อ่า ก็เลือกดูได้นะครับ ผู้หญิงก็เนี่ยโชว์ชั้นในอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ก็โชว์ให้ดูแค่นี้แหละ มามาแต่งกันเองแล้วกันเอ่อก็เนี่ยแหละแต่งเสร็จแล้วก็ next ไปนะครับ แล้วก็จะมีให้ตั้งชื่อ ซึ่งผมตั้งไปแล้ว Shorty Bluejova เพราะนั้นนี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น Shorty ก็แล้วกันนะครับ ไอ ดี ที่สอง ส่วนข้างล่างเป็นชื่อเมืองก็แล้วแต่เราจะตั้งชื่ออะไรก็ตั้งไว้อ่ะผม Bluejova แล้วกันนะอ่าตั้งชื่ออ่าฮะเป็นเป็นชื่อเมืองนะครับ เมืองที่เราพัฒนานั่นแหละ อ้าว เวนเมืองใช้ไปแล้วนะครับ Bluejova เป็นอะไรจะแบล็กโจวากันนะ นี่แบล็กโจวานี่ อ้าว ตั้งไม่ได้อีก เอาเป็น Red ก็ได้ เอาอะ Red อ่า นี่คือเป็นการสิ้นคิดมากครับ คือผมไม่รู้จะตั้งตั้งว่างยังไงนะฮะ อ่า ต่อมาเป็นเรื่องอาชีพนะครับ นี่ก็มี stat บอกชัดเจนนะครับ อาชีพแรก Warrior นะฮะ ก็จะเน้นเรื่องการป้องกันนั่นเอง เลือดก็เยอะ นะครับ แล้วก็มีนี่ Thief นะฮะ ก็ ดาบสองมืออย่างเท่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวพัฒนาร่างต่อไปกลับกลายเป็นว่าใช้ธนู <laughs> นะฮะก็เป็นสายที่ที่โจมตีแรงที่สุดนะครับ ต่อมาพระอ่านี้ผมเล่นไปแล้วนะครับ พระนี้ก็จะ skill เยอะแยะ combo กันหลากหลายนะฮะ นี่เป็นไงเท่ไหมล่ะ Priest นะฮะ ต่อมานี่ก็จะเป็นผมไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไร เห็นมันมีทั้งดาบแล้วก็มีทั้งเวทนะครับ แต่พอเป็นอาชีพถัดไปของของของ ของ Seeker เนี่ยเขาจะใช้หอกหรือขวานนั้นใหญ่ๆนะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงนะครับ คืออันนี้จะออกแนวแบบสมดุลนิดนึง skill ก็เยอะ เอช พี น้อยนิดนึงนะฮะ คือแนวสมดุลน่ะ แล้วก็ defense เยอะ จะไม่เหมือนนักดาบที่นักดาบเนี่ย skill ไม่ค่อยมีให้ใช้เท่าไหร่นะฮะความ skill ไม่ค่อยแรงอะไรอย่างนั้นนะ อ่าท่านผู้ชมสามารถดู status โดยละเอียดฝั่งขวาได้ด้วยนะ แต่ผมจะขอพูดไวๆนะครับ นี่เป็นไง เท่เหมือนกันนะเนี่ยดาบเวทนะฮะ อาชีพสุดท้ายครับก็เป็น monk นั่นเองนะครับ monk นะพระนะฮะ อาชีพต่อไปของพระดันถือธนูครับ ผมก็เลยงงๆอยู่ว่ายังไงแน่นะฮะ ส่วนพระนี่ก็จะแนวคล้ายๆกับ Seeker เลยคือแนวสมดุลเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเน้นโจมตีเนาะ Seeker จะเน้นป้องกัน ก็แล้วแต่ครับชอบอาชีพไหนเล่นอาชีพนั้น อย่างผมเหรอ ถ้าไม่เล่นนักเวทนะครับ ก็จะเล่นตัวตีไกล ตัวตีไกลเกมนี้ก็มีแค่สองตัวเท่านั้น แต่อาชีพหนึ่งมันตีใกล้ไง <laughs> ก็คงจะเป็น Thief หรือไม่ก็ Monk อ่า Monk Monk นะฮะ อ่าน Monk อ่าน Monk ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน อันนี้แล้วกันนะ เล่น Monk แล้วกันนะฮะ จัดไปนะครับ อาชีพค่อนข้างเยอะ อ่ะ ต่อมาก็ให้เลือก faction นะฮะ คือเลือกเลือกเลือกทีมนั่นเองนะครับ ทีมนี่จะมีผลต่ออะไรหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น dungeon ธรรมดาเนี่ย มันก็จะวัดคะแนนกันครับว่าฝ่ายไหนเนี่ยได้เปรียบเสียเปรียบ ฝ่ายที่ได้เปรียบมันก็จะได้ได้โบนัสนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมันก็จะส่งผลไปถึง คิดว่าน่าจะมีสงคงสงครามแบ่งฝ่ายกันในอนาคตด้วยนะครับ อันนี้ผมเดานะ เออ อันอันอันสงครามแบ่งฝ่ายอันนี้เดานะฮะ เพราะว่ายังไม่เห็นระบบนั้นนะครับ ต่างกันยังไงก็ต่างกันแค่ปีกครับ ผมบอกเลยตอนที่ผมเล่นอยู่ณตอนนี้นะฮะ แทนที่ผู้ชมเห็นนะครับ ดูวันที่ของคลิปด้วยนะ วันที่เท่าไหร่ อ่าฝ่ายแสงเสียเปรียบนะครับ เนี่ยเซเลออสนะฮะเสียเปรียบนะครับ ผมก็จะขอเลือกมวยรองนะครับ เล่นเป็นเผ่าแสงต่อไป คือชอบมวยรองไง <laughs> อ่า ต่อมาก็จะเป็นแบบเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะเนื้อเรื่องนะฮะ skip เลยแล้วกันนะฮะ ผมขอข้ามนะครับ ผมไม่ คือต้องการดู gameplay เป็นหลักไง เออ ก็กด skip อ่ารัวๆนะฮะ กดกดทิ้งไว้ไม่ได้นะ ต้องคอยกดนะครับ มาถึงการต่อสู้นะครับ ตัวละครเราจะบินมาอย่างนี้เลยนะฮะคือเป็นเมืองลอยฟ้านะฮะ ก็บินกันมาอย่างนี้แหละครับ เข้าการต่อสู้เดินก็เนี่ยครับคอนโซลเดินโจมตีก็เนี่ยฮะ ก็แนว action นะครับ เดี๋ยวเล่นไปแป๊บเดียวก็มี auto นะฮะ <laughs> มันไม่ต้องกังวลเห็นไหมมี auto แล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว คอยกด skill อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็มีไอ้นี่นะ ถ้าอยากให้ auto skill ต้องเสียตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะเออ ดูอาชีพ monk นะฮะพระนะครับ ก็เข้าไปเล่นระยะประชิดนะครับ แล้วค่อนข้างที่จะตีรัวมาก แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมอยากลองอาชีพนะเนี่ยอาชีพมันก็จะมี มี skill ให้ให้ให้ลองเล่นตั้งแต่ตอนนี้เลย ถ้าไม่พอใจก็ลบเกม <laughs> ลงใหม่นะฮะลองไปเล่นอาชีพอื่นดูนะครับ ก็อันนี้นะฮะก็จะเป็น skill นะครับ ซึ่งเกมนี้ดูดีๆนะครับ มันจะมีแค่สาม skill ก็จริง แต่พอกด skill ไปแล้วปุ๊บ มันจะมี skill คล้ายๆกับ combo ต่อเนื่องด้วยอ่ะลองดูเลยนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมโผล่ขึ้นมาสอง skill คือ แล้วแต่เราว่าเราจะ combo ไป skill ไหนนะฮะ อันนี้แล้วแต่เรา อ่า ก็คือมันจะมีระยะเวลานะครับ ถ้าหมดหลอดเมื่อไหร่คือจะหยุดจะหลุดนั่นเอง ก็กดระหว่างที่มันยังอยู่นะฮะ สังเกตผมกดท่าที่สองไปแล้วนะ มีท่าที่สามโผล่ขึ้นมาอีก เนี่ยแหละครับคือเสน่ห์ของเกมนี้นะฮะ คือเน้นเรื่องการทำ combo ที่หลากหลายนะครับ คืออาจจะเริ่มต้นด้วย skill เดียวกัน แต่อาจจะจบไม่เหมือนกันก็ได้ ถ้าที่ผมดู skill ของ monk นะฮะ จะเพิ่มเรื่องของ buff ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ส่วนข้างล่างอันนี้จะเป็นผู้ช่วยนั่นเองนะครับ เกมนี้ผู้ช่วยเนี่ยจะออกมาเนี่ยแหละครับห้าสิบวินาที อ่า แล้วมันก็จะ cooldown อ่าลดลงเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะฆ่า monster ได้นะครับ ฆ่า monster ได้ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาหนึ่ง คือเรียกได้ว่าถ้าเราฆ่ารัวๆเนี่ย แทบจะออกแทบแทบจะไอ้พวกนี้แทบจะมาช่วยได้ตลอดเวลานะครับ เห็นไหมคือสังเกตว่าระบบสนับสนุนเกมนี้ในการต่อสู้นะ นี่นี่แค่เฉพาะในการต่อสู้นะ ค่อนข้างเยอะเลยอ่าทั้งเป็นอันนี้เขาเรียกว่า companion แล้วกัน ก็คือจะเป็นพวกที่มาช่วยเราสู้นะครับ แล้วก็จะมีอ่าเรื่องของการกด skill buff แล้วก็มีอันนี้ครับ burst mode นะครับกางปีกนั่นเอง จะทำให้การโจมตีหรืออะไรทั้งหลายอย่างเนี่ยแรงขึ้น แล้วก็ combo ของการโจมตีก็จะมีมากขึ้น อ่า มันอาจจะโดยปกติอาจจะ combo แค่ฟันสามทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอติดปีกปุ๊บ combo แบบสี่ห้าครั้งเลยอะไรเงี้ย ก็จะตีเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ บวกเซบวกเลยเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมอ๋อผมเปลี่ยนอาชีพแล้ว <laughs> ทำไมทำไมได้ไปเล่นนักดาบก็ไม่รู้แม่อ๋อนี่นี่นี่เปลี่ยนอาชีพอ่าไม่ใช่ skill buff ขอโทษขอโทษ คือถ้าเกิดเรามีฮีโร่อ่ะแต่เนี่ยมันก็มาเปลี่ยนตรงนี้ไงอ่า เนี่ยเปลี่ยนฮีโร่นะฮะ ก็มีเวลาให้เราเอ่อลอง ใช้เวลาตามที่กำหนดนะครับ อันนี้เป็นฮีโร่นะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็น skill ของบอสจะใช้ภายในสองวินาที แล้วมันจะมี มันจะมีไอ้นี่บอกไว้นะอาณาเขตนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าคิดว่าสู้ไม่ค่อยไหวอ่ะก็พยายามเดิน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 ดูนะฮะ เป็นไงล่ะ ผมเปลี่ยนเป็นพีทแล้วนะครับ โอ้โห โดนไป เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ เป็นไงล่ะ <laughs> โหดไหมล่ะ เออ ค่อนข้างโหด ค่อนข้างโหดนะครับ คือเราแพ้อยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องตกใจ นะสังเกตนะครับ ระบบสนับสนุนการเล่นเกมนี้เยอะมาก มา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 อ่ะและอันนี้จริงๆจะเป็นรูปของเรานะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ login ไว้อะรูปของเราก็จะไม่ขึ้น นี่แหละการต่อสู้เป็นไงล่ะ สนุกไหมล่ะ เออ โอเคนะครับ ก็จะมาถึงเรื่องของระบบการสอนของเกมนี้นะครับ มาถึงได้ login โบนัสเลยนะฮะ นี่แล้วก็นี่คือเราอยู่ในเมืองของเรานะครับ อ่า ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนกับสุ่มๆมานะครับ ส่วนอันนี้คือหมายถึง quest นะฮะ เราก็กดตัวละครเราก็จะเดินไปหานะครับ ก็จะมี quest ให้เราทำมันก็จะบอกว่าเฮ้ยให้เราไปทำที่ไหนอะไรอย่างนี้ อ่า แล้วก็ด้านขวานี้จะมี world นะครับ คือโลกนะครับ กดปุ๊บก็จะออกมาที่ world map สังเกตนะครับว่าค่อนข้างที่จะเยอะแยะและซับซ้อนมาก คือเราอะอยู่บน คล้ายๆกับไม่ใช่อยู่ในโลกอะเราอยู่บนสวรรค์อะจะเรียกเราว่าเป็นพวกเทพก็ได้นะ เออ นะมันก็จะมีเยอะ อันนี้คือเป็นโซนของอ่าคล้ายๆกับบ้านเราอะจะอยู่โซนนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ Forgotten Land อันนี้คือเป็น dungeon ของการต่อสู้นั่นเองนะฮะ คือเนื้อเรื่องหลักให้มาที่นี่นะครับ สังเกตมันจะมีสีสีสองฝั่งเห็นไหมฝั่งซ้ายอันนี้คือจะเป็นเทพนะฮะที่ผมเล่นอยู่ ฝั่งขวาคือปีศาจนั่นเองนะ สังเกตว่าแทบจะทุก <laughs> ทุก dungeon เลยนะ คนเล่นแสงน้อยกว่านะครับ อ่า แล้วถ้ามันมี quest นะครับ dungeon มันก็จะขึ้นเลยว่าเอ้ยมี quest อยู่ด่านนี้นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วมันก็จะแบบว่ามี quest เช่น ให้ให้ลงด่านซ้ำสองครั้งอะไรเงี้ย คือพยายามดูกันละกัน พยายามรับ quest ให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนอันนี้ก็มันมีบอกครับว่าจะ drop อะไรบ้างนะฮะ ไปลุยเลยนะครับ ใช้ Action Point สาม นะครับ มันจะเกมนี้จะมี Energy อยู่ สอง ประเภทคือ Action Point กับ อีกตัวหนึ่งไม่รู้ย่อมาจากอะไรนะครับ P สอง ตัวนะฮะ Double P อ่า Double P นี่เอาไว้ลง quest อื่นๆ ที่ไม่ใช่ในเรื่องและ สู้กับคนอื่นนะครับมีสู้คนอื่นด้วยนะ ไปบุกเมืองคนอื่น แต่มันไม่ได้สู้โดยตรง มันมันเหมือนกับว่าเราไปบุกเมืองเขาอะ เราจะไม่ได้เจอฮีโร่ฝั่งตรงข้ามตรงๆนะฮะ ก็จะเจอแบบเอ่อพวก monster หรืออะไรที่ป้องกันนะฮะ อ่า มีเก็บของด้วยนะฮะ บวกครับบวกบวก ตอนนี้ก็ยังอ่อนอยู่นะครับ มี skill เดียวนะครับ กลับกลายเป็นอ่อนอีกครั้ง skill หน่อยสิเอาใช้ไปแล้ว อ่า ก็เนี่ยครับ มีเก็บของด้วยนะฮะ เออ ของพวกนี้ก็เดี๋ยวเอาไปใช้ในการเอ่อสร้างบ้านเมืองต่อได้เนี่ย พวกเนี้ย พวกเอ่ออาหารใช่ไหมน่องไก่กับไม้นะครับ ใช้ในการสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวมีด้วยนะ ระบบสร้างบ้านเนี่ยได้ได้เกินไปนะฮะ โอ้โห บวก บวก นะครับ ต่อยสามทีเตะนะฮะ ยังไม่ได้กางปีกเลยนะ นี่เป็นไง เวลาชนะก็ slow motion ด้วย ปุ้งปุ้งปุ้ง ความสะใจคือตรงนี้นะฮะ ถ้าไม่ว่างก็ปล่อย bot ทิ้งไปได้ อ่าแล้วก็มีระบบดาวนะครับ ระบบดาวเกมนี้คืออยู่ที่ว่าเอ่อจบเร็วไม่จบเร็วนะ ยิ่งจบเร็วก็จะได้ดาวเยอะนะครับ เราก็จะได้หีบตามดาวนั่นแหละ เราผมผ่านสาม สามดาวใช่ไหมผมก็จะได้หีบสามใบนะครับ และอันนี้ก็จะมีบอกครับ เวลาเราได้ของมาจะขายหรือจะใส่นะฮะมันมีแบบเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่าเฮ้ยถ้าใส่อันนี้นะ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นหกก็กดใส่ตรงนี้เลยก็ได้ จะได้ไม่ต้องกลับไปที่เมนูอื่นนะครับ อ้าวได้ได้ได้กาจะปอง ขอเรียกกาจะปองแล้วกันนะครับ cube ใช่ไหม cube พวกลูกบาศก์ <laughs> ก็เป็นกาจะปองของเกมนี้นะ อ้าวได้ skill มาใหม่ครับ อ่าแล้วก็ได้ Magic Stone Magic Stone นี้จะเป็นเงิน cash ของเกมนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่า achievement นะฮะ อ่านั่นแหละคร่าวๆนะครับ ก็สังเกตนะว่าการต่อสู้หรือรายละเอียดระบบของเกมนี้ค่อนข้างเยอะมาก อ่าต่อมาครับ อันนี้ก็อ่ะ quest นะครับ อันนี้ก็ quest ตรงๆอ่ะ เวลาเราทำอะไรผ่านก็มารับของที่นี่ได้นะครับ อ่ะอันนี้เขาให้ดูนะ กดค้างไว้เพื่อดูรายละเอียด item ได้ แล้วก็รับรางวัลนะฮะ นี่เห็นไหม เนี่ยครับก็จะมีรางวัลเยอะครับ story คือเนื้อเรื่องนะครับ daily คือประจำวัน แนะนำให้ทำประจำวันให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อ่า มันก็จะได้เงินแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี นี้ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครนะฮะ เป็น อี เอ็กซ์ พี ของบ้านนะครับ ยิ่งเลเวลสูงก็ยิ่งสร้างบ้านได้เยอะขึ้น ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครนะครับ เนี่ยดูดูรูปก็ได้เนี่ยเป็นบ้านนะฮะ แล้วก็มี town นะฮะ อันนี้ก็เป็น quest ของเอ่อเมืองนะซึ่งซึ่งเรายังไม่ได้สร้างเมืองนะครับ quest ก็ยังไม่ขึ้น แต่ส่วนใหญ่ quest ก็คือให้ไปลง dungeon นั่นแหละ อ่า ให้ไปหาของอะไรอย่างนั้นนะครับ ส่วนข้างหลังนี้ก็เป็น achievement อ่า ก็มีแค่นั้นแหละนะครับ ต่อมาที่เขาให้ไปทำเลยคือ character นะครับ เมนูนี้ character นะฮะ ก็ character ทุกอย่างครับ จะจัดการจะอัพกงอัปเกรดเดี๋ยวอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ อ่าสิ่งที่เขาให้ทำก่อนเลยคือการใส่อุปกรณ์นี่ นี่ครับ ก็ใส่ เรียบร้อยครับ ใส่เสร็จแล้วปุ๊บอยากอัปเกรดนะครับ เกมนี้ก็ทำได้นะฮะ ก็จะมีระบบ refine อยู่ นะอัปเกรดได้ยันเลเวลตันนะครับ แล้วพอเลเวลตันแล้วเนี่ยสามารถอัพดาวได้นะก็ไม่อาจจะไม่ได้ต่างกับเกมอื่นเท่าไหร่นะฮะเกมนี้เวลา refine ก็ใช้เงินนะเงินในเกม มีโอกาส fail ด้วยนะ อ่าพอเลเวลตันเสร็จปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนปุ่ม refine เป็นอัปเกรด อ่าอัปเกรดก็จะใช้ของโดยที่เอ่อมันจะมีบอกครับว่าให้ใช้อะไร อย่างเช่นในตัวอย่างของเราเนี่ยให้ใช้อาวุธหรืออะไรก็ได้เนี่ยที่เป็นหนึ่งดาวเป็นวัตถุดิบ นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอันนี้เป็นสองดาวใช่ไหมมันก็อันนี้ก็ต้องใช้วัตถุดิบสองดาวอะไรแบบนี้เป็นต้น นั่นแหละการอัปเกรด ไม่ได้ซับซ้อนเลยเห็นไหมครับนี่ status ขึ้นกันกระจุยกระจายนะฮะ แล้วก็ผ่าน achievement อีกแล้วอ่าแล้วก็พวกอาวุธอุปกรณ์ทั้งหลายแหละจะมีเซตด้วยนะครับ พยายามดูสัญลักษณ์นะฮะ อ่ามันก็จะมีบอกอยู่ว่า เอ้ย ถ้าใส่ของที่สัญลักษณ์เดียวกันสองอันได้โบนัสอะไรนะครับ ก็คือกดอะไรเอ่ยดูก็ได้เนี่ย มันจะมีบอก เนี่ยฮะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมอยากได้ vampire set มากเลย นะฮะ ก็คือ absorb damage นี่คือดูดความเสียหายนะฮะ ดูดความเสียหายแหมสุดยอดจริง อ่ะต่อมาอันนี้ stage นะครับ ต่างกับ world ยังไง world คือมันจะขึ้นมาดูคล้ายๆกับบ้านเราก่อนใช่ไหมแต่ถ้า stage เนี่ยมันจะ warp ไปที่ แผนที่ของการต่อสู้เลยนะฮะมันก็ต่างกันแค่นั้นแหละ อ่ะโอเค ให้ลุยอีกก็ลุยอ่ะด่านที่สองนะครับ ลุยเลย บินแมวมาอีกแล้วครับ จัดไปรอบนี้นะฮะ auto เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลองใช้ skill อีกท่าหนึ่งยังไม่ทันใช้ อ๋อโชริวเคนครับ <laughs> โชริวเคนแล้วก็กระโดดถีบลงมาโอ้โห โหดคิงขิง ส่วนท่านี้ก็คือกระแทกธรรมดาเนาะ นี่ยังไม่มี combo นะฮะต้องเลเวลสูงขึ้นก่อนอ่ะมีตกปลาด้วยเป็นไงเออคือเกมนี้ค่อนข้างทำอะไรหลากหลายมากใน dungeon เดียว นะครับ มาเจ้าออก ชื่ออย่างยาวเลยเอาเลยค่าอะไรไม่รู้บวกบวกบวกกระโดดถีบโชริวอ๋อไม่ใช่โชริวเคนมันกระโดดขึ้นไปแล้วก็ถีบลงมาเลยกลางปีกหน่อยแม่แค่กลางปีกเองก็ตายแล้วโอ้โหดูเตะครับ <laughs> เตะเสยคางนะครับท่าเมื่อกี้ ยังโหดไอ้ก็มันดีนะคือมันเน้น combo ไง อ่าได้ของมา ค่อนข้างที่จะเจ๋งเหมือนกันอ่าได้ cube อีกอ่ะ อ่าได้ของมาอีกแล้วใส่เลยอันไหนใส่ได้ใส่เลย นี่ได้ skill มาใหม่อีกแล้วครับ เออชิโมเออชิเมนผ่านกันกระจุยกระจายครับแรกๆก็อย่างนี้แหละ อ่าเห็นไหมชุดก็จะเปลี่ยนไปจากอุปกรณ์ที่เราใส่ด้วยนะครับอ่าต่อมามันให้กลับมาที่ character อีกครั้งนะฮะอ่าเรื่องของ skill นั่นเองนะ skill ก็อย่างที่ผมบอกแหละว่ามันจะต้องเอ่อเลเวลถึงปุ๊บก็จะสามารถที่จะอัพ skill คือไม่ต้องอัพนะพอเลเวลห้าปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดขึ้นมาเลยกลายเป็น skill level หนึ่งเลยถ้าเราจะเพิ่มความแรงก็เนี่ยครับก็มาอัพ skill อ่าซึ่ง skill level จะไม่ไม่เกินเลเวลหลักของอาชีพนะครับอย่างตอนนี้ผมอาชีพเลเวลสามใช่ไหมดูดูอาชีพตรงนี้นะฮะอาชีพเลเวลสามนะครับ ก็จะอัพเกินไม่ได้นะครับ แล้วก็บาง skill อย่าง skill ข้างล่างเนี้ยมันก็จะแบบล็อกไว้อ่าอันนี้เลเวลตันตันสามใช่ไหมที่เลเวลสามนี้ตันสามตันสองถ้าสุดท้ายอาจจะตันหนึ่งอะไรเงี้ยท่านี้ตันหนึ่งเดี๋ยวนะท่านี้เป็น passive skill นะครับวงกลมอ๋อเรื่องของการหลบหลีกนะครับเจ๋งนี่เหมือนกัน อ่าก็ดูดูอาชีพของ Monk แล้วเนี่ย combo ทางแยกไม่ค่อยเยอะนะถ้าเทียบกับ Priest นี่ทางแยกเยอะมากมีทุก skill นะครับอ่าแต่ว่ารู้สึก Monk จะมี skill ที่สี่ด้วยนะครับ มีสาม skill อ่ะแล้วก็หนึ่ง skill ที่เป็นอ่าเรียกว่า passive กันละกันแต่ passive และ combo ต่อได้ไงเพราะในความเป็นจริง passive มันอยู่ฝั่งนี้ นี่อ่า passive ก็จะมีเรื่องของการตัดไม้อันนี้ก็ตัดไม้ใน dungeon นะเห็นไหมว่าเวลาเราลง dungeon มันจะมีเก็บผลไม้ตัดไม้ตกปลาใช่ไหมเออเนี่ยอันนี้คือ passive skill นะครับ แล้วก็เอ่อจะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่า skill มันจะหาร <laughs> มันจะหารนะเพราะนั้นท่านผู้ชมอาจจะมาอัพ active skill มากกว่าที่มาอัพ passive ก็แล้วแต่อ่า passive skill ก็จะมีพวกเพิ่มความแรงด้วยนะเพิ่มความแรงอันนี้อ่าเพิ่มความว่องไวในการหลบหลีกนะฮะ แต่ละอาชีพไม่เหมือนกันนะครับก็ลองมาอ่านดูกันแล้วกันโอ้ยนี่โจมตีมีโอกาสที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามติดพารา paralyze นะครับอันนี้ก็หมายถึงชานั่นเอง อันสุดท้ายอะไรเนี่ยอ๋อ increase critical rate นะครับเวลาเราใช้ skill นะเพิ่ม อ่า critical rate เจ็ดสิบเจ็ด สามวินะครับ นี่คือ skill นะฮะ ก็นี่ตัวละครก็จะมีราวๆนี้นะ มีดูรายละเอียดนะครับ training ได้ด้วยนะ training คือเอ่อเราใช้หนังสือเนี่ยกินเพื่อให้อาชีพของเราเลเวลขึ้น คือเหมือนกับว่าเกมนี้จะไม่มีเลเวลของตัวละครอ่ะ มันจะมีแค่เลเวลของอาชีพ เมื่ออาชีพก้าวปุ๊บ เดี๋ยวเราก็ต้องทำการพัฒนาอาชีพต่อนะฮะอ่าคือมันเดี๋ยวมันจะใช้ของอ่าอันนี้ผมก็เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะอันไหนที่ผมรู้ก็พยายามจะเล่าให้มันจบๆไปในคลิปแรกนะฮะ อ่ะส่วนอุปกรณ์ก็มีอะไรบ้างอ่ะมีขายส่วน A Equip คือ Auto Equip นะครับ มันก็จะจัดทีมไม่ใช่ทีมก็จะจัดอุปกรณ์ที่ดีที่สุดให้เรานะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็ Class and Item อันนี้ก็แค่จะดูเฉยๆอะว่ามีมีของอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ อ่าอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเกมนี้ นอกจากอาชีพหลักของเราแล้วเนี่ย เราสามารถปลดอาชีพรองได้สอง สองอาชีพด้วย โดยที่เราต้องสะสมหนังสือของอาชีพอะ เออ นะ อีก ไอ ดี หนึ่งผมสะสมของอาชีพอื่นได้หนึ่งชิ้นแล้วนะครับ เนี่ย tome เนี่ย พวก tome เนี่ย เออ มันต้องหาของ tome of ชื่ออาชีพเนี่ย อ่า แล้วก็ต้องผ่าน อ่า ผ่านเนื้อเรื่องอะ stage อะผ่านเนื้อเรื่องเจ็ดขีดเจ็ดนะครับ ซึ่งผม ไอ ดี หลักผมยังไม่ถึงเลย <laughs> นะผ่านเนื้อเรื่องหลักเจ็ดขีดเจ็ดอะถึงจะปลดล็อกอาชีพเสริมได้ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราทำให้ดูก็แล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันจบช่วงสอนแล้วมันก็จะ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะมีโฆษณา มีนู่นมีนั่นมีนี่ขึ้นมาเยอะแยะนะครับ อันนี้คือจะเป็นคร่าวๆของเกมนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมอธิบายคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ ว่าหลักๆมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องมีคลิปต่อไปนะคลิปเดียวคงทำไม่ไม่หมดนะครับ ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายเลยแล้วกันนะครับ อันแรกนะฮะ ขอทีละอันเลย อันแรกเป็น ไอ ดี ของเรานะครับ สามารถที่จะปรับพวก F Effect แล้วก็ปรับกราฟิกได้นะ อ่า ปรับกราฟิกได้นะครับ เห็นไหม frame อ่า frame rate ใช่ไหมอ่า เอฟ พี เอส ก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ ส่วน ไอ ดี นี่เห็นไหม ก็ถ้าเกิดเออผมก็ลืมบอกไปถ้าจะลบเล่นใหม่เนี่ยไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องลบเกมก็ได้แค่ delete account มันก็สร้างตัวใหม่ให้ เออนะไม่ต้องเสียเวลาดาวน์โหลดข้อมูลใหม่ด้วยนะครับ เกมนี้ใช้พื้นที่หนึ่งกิก นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่น ไอ ดี อื่นมาก็ก็ sync กับ Google Play หรือ Facebook อย่างที่ผมได้บอกไปเนี่ยต้นเกมแล้วเนาะ อ่าต่อมาอันอันนี้ก็คือจะเป็น quest นะครับ ที่มันมันก็คือเลือกขึ้นมาให้เราสามอันนะฮะเราก็ทำ quest ตามนี้ก็ได้นะครับ แต่จริง quest ทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้ไงเมนูข้างล่างนะครับ อ่าส่วนนี้ก็เป็นประกาศของเกมนะครับ นี่ก็ต้องอันนี้ก็จะเป็นจดหมายนะครับ ไม่มีคำสั่งรับทั้งหมดนะครับ ต้องมารับเองนะฮะ อันนี้เป็น daily นะครับโปรโมชั่นประจำวันนะครับ ส่วนด้านล่างอ่ะอันแรก shop ก็ shop เกมนี้ก็จะขายพวกเงิน cash ใช่ไหมเงิน cash เกมนี้ใช้ชื่อว่า Magic Stone นะครับ แล้วก็มีของพรีเมียมนะครับ ของพรีเมียมพวกนี้คือเอ่อเป็นกาจาปองอ่ะที่ผมเรียกไอ้พวก cube เนี่ยเป็นกาจาปองนะครับ ซึ่งเกมนี้กาชาปองมีหลายแบบมากมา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  อ่าพอเราซื้อ cube มานะครับ เราต้องกดที่ world เพื่อบินขึ้นมาข้างบนก่อน ไม่รู้จะทำให้วุ่นวายทำไมนะ แทนที่จะแบบว่าซื้อ cube มาแล้วเปิดเลยใช่ไหมแต่เกมนี้คือพอเราได้ cube มาต้องมาเปิดที่นี่ครับ Summon Islands นะฮะ เนี่ยมันก็จะมีของเนี่ยเห็นไหมก็เปิดนะครับ Magical Cube อ่าได้ของอะไรมาไม่รู้นะครับเอาของดีกว่าเดิมด้วยใส่เลยดิเออรออะไรเนี่ยก็มาเปิดได้มีกี่อันก็มาเปิดได้นะครับ อ่าอันนี้ดีกว่าก็ใส่เลย อ่าอันนี้ดีกว่าก็ใส่เลยนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอกลับไปที่เมืองก่อนนะ เดี๋ยวขอพูดทีละส่วนนะครับ เดี๋ยวบนเมืองนี้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้บนสถานที่ลอยฟ้าเดี๋ยวกลับมาอีกที ขอพูดให้มันเสร็จๆไปทีละอันก่อน อ่าอ่าอันนี้ shop นะครับร้านค้าก็นอกจาก cube แล้วมันจะมี special นะฮะก็เป็นพวกอ่าแพ็กเกจนั่นแหละคือซื้อซื้อเงิน cash แถมนู่นแถมนั่นแถมนี่อะไรเงี้ยนะเออ Honor นะฮะอันนี้ก็คือเป็นแต้มของการ พี วี พี นั่นเองนะครับ เอามาแลกของได้นะแล้วก็มี Friendship นะครับ เอาแต้มเพื่อนมาแลกของได้ เกมนี้แต้มเพื่อนระบบเพื่อนจะค่อนข้างเอ่อวุ่นวายนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับเอาเป็นส่วนๆไป อ๋ออ่านี่เรารับฟรีได้อ่ามากดรับก่อน บางอันรับฟรีได้ไงเออเนี่ย อ่านี่คือ shop นะครับ ต่อมา Town Level นะครับ อันนี้คือภาพรวมของเมืองของเราครับว่าเราสร้างอะไรได้บ้างและเลเวลเท่าไหร่นะซึ่งตอนนี้เราสร้างได้อย่างเดียวคือ Town Hall นะครับ อย่างอื่นยังสร้างไม่ได้เลย ซึ่งการสร้างเมืองของเกมนี้มีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ที่แรก ๆที่จะสร้างได้คือนี้ครับ Town Hall ต่อมาคือ Inn ที่แปลว่า inn inn หรือ inn นั่นแหละก็แล้วแต่จะเรียกคือโรงแรม นะครับ โรงแรมนี้จะทำให้เราสามารถจ้างทหารมาช่วยเราได้เยอะขึ้น นะฮะเหมือนเหมือนต้นคลิปเลยอ่ะคือเวลาเราลงมาสู้ใช่ไหมเราลงกันมาทีสามสี่คนพร้อมกันเลยใช่ไหมเออก็คือมีตัวละครหลักของเราคนหนึ่งนะฮะแล้วก็มีผู้ติดตามนะครับก็เนี่ยแหละมาจ้างเพิ่มได้ที่นี่ นะส่วนเป็น Temple นี่คือวัดใช่ไหมอ่ะวัดก็จะแบบมีเพิ่ม buff ให้เราได้อะไรได้นะฮะมีเยอะมีเยอะ อ่าคืออันนี้พวกนี้ยังไม่ค่อยสำคัญ พอท่านผู้ชมสร้างอันนี้ได้ก็สร้างเสร็จใช่ไหมอีกอันนึงที่อยากให้สร้างคือ Skyship นะฮะ Skyship เนี่ยจะเป็นเรื่องของการดูแลบนฟ้านะครับ คือ world อ่ะบนฟ้าของเรา นะครับ จะทำให้เราสามารถสำรวจเกาะที่อยู่บริเวณเมืองของเราได้ เอออ่านี่อธิบายคร่าวๆไปก่อนเลย ต่อมาอันนี้ com com นี่ย่อมาจาก communication นะฮะก็ก็จะมีเพื่อนเพื่อนอะไรเนี่ยพยายาม add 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 ไปนะฮะถ้าเป็นไปได้ก็ add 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 ไปนะครับ อ่านั่นแหละ แล้วแต้มเพื่อนที่ดีที่สุดนะครับ เวลาเรามีเพื่อนแล้วนะ เราเราจะได้แต้มสีเขียวจากเพื่อนนะครับ เพื่อนส่งให้เราได้ห้าสิบใช่ไหม และถ้าเกิดเราส่งให้เพื่อนเราจะเสียห้าสิบไม่มีการส่งฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ท่านผู้ชมจะได้แต้มเพื่อนง่ายที่สุดอะคือช่วยเพื่อนลง dungeon นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมีครับมันอยู่บนสถานที่ลอยฟ้าอีกแล้ว อยู่ที่ลอยฟ้าแล้ว ส่วน quest นี้พูดไปแล้วขอข้ามนะครับ cube อันนี้เป็นการเอา item ที่เราไม่ใช้แล้วหลาย ๆ อันมารวมกัน จะได้ item ชิ้นใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ character นะครับ ซึ่งพูดไปหมดแล้วนะฮะ อันสุดท้าย Town Map อันนี้คือการสร้างเมืองนะครับ อ่า อันนี้อาจจะต้องติดไว้คลิปหน้าละนะว่าสร้างเมืองยังไงอะไรยังไงนะครับ อ่า ทีนี้ อ่า ก็ขอ warp ขึ้นมาข้างบนครับ World นะฮะ Stage คือไปลุย dungeon ใช่ไหมไม่ไปแล้วนะ ต่อมา World warp ขึ้นมาข้างบนครับ เอ่อ ตอนนี้นะฮะ Summon Island ไปแล้วนะครับ ส่วนอันนี้เลโจวานี่คือเมืองของเรานะครับ กดปุ๊บ มันก็จะมี อ่า สังเกตจะมีเกาะอยู่ข้างๆใช่ไหมครับจำชื่อ Skyship ได้ไหมครับ นั่นแหละครับ ถ้าท่านผู้ชมมี Skyship เนี่ย ท่านผู้ชมสามารถที่จะมาสำรวจนะครับ ไอที่เป็นคล้ายๆจากไอเอกภพตรงเนี้ย มันก็จะกลายเป็นเกาะขึ้นมานะครับ เกาะนั้นน่ะก็จะมีหน้าที่ในการช่วยทำให้เราแบบคล้ายๆกับมันผลิตผลผลิตให้เรานะครับ แล้วก็บางทีจะมีบอสมาตีอ่าบอสจะมาตีแบบเกาะของเรานะครับ เพื่อนกับเราสามารถที่จะลงมาสู้บอสได้ ซึ่งได้แค่ห้าครั้งเท่านั้น อันนี้คือรวมทุกคนเลยนะ ถ้าผมตีครั้งหนึ่งเพื่อนอีกสี่คนเข้ามาตีด้วย คือจบเลย ผมจะลงได้ครั้งเดียวอ่าอันนี้ก็ต้องต้องมีต้องมี skyship ก่อนอ่ะแต่จริงๆเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะมีมันจะแจกมาเลยเกาะหนึ่งอ่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้เกาะที่สองเกาะที่สามต้องมี skyship นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับ พูดอย่างเดียวคงไม่เห็นภาพเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าตรง world ของเรานะครับ ในส่วนของ homeland คือบ้านเรานะครับ ก็จะมีเกาะข้างข้างๆด้วยอ่าส่วนเอ่ออันนี้ยังไม่เปิดนะครับ ก็ไม่เปิดนะส่วนอันนี้ Skyland นะครับ Expedition คือการส่งทหารไปสำรวจ ซึ่งมันจะสำรวจ dungeon ให้เรา โดยที่เราไม่ต้องไปลงไปสู้เอง เราก็ต้องใช้ทหารคนอื่นที่ไม่ใช่ ไอ ดี หลักเราอะที่ที่ผมบอกว่าจ้างได้จากโรงแรมอะนั่นแหละ ไปช่วยกันค้นหาของที่อยู่ใน dungeon พวกนี้นะจะได้ของมาตามเวลาที่กำหนดนะครับ ส่วนนี้อ่า Mystic Island อ่า Mystic Land นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆ dungeon ประจำวันอะมันก็สามารถลงมาล่าของได้นะครับ ซึ่งจะล่าได้ทั้งวัตถุดิบด้วย แล้วก็ล่าของที่ใช้ในการอัปเกรดอาชีพได้ด้วยนะครับ ก็คืออยู่ที่นี่นะครับ เพราะนั้นท่านผู้ชม job level เก้าแล้วใช่ไหมถ้าอยากจะอัพคลาสขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องมาที่นี่เพื่อหาหินวิเศษนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ ติดไว้เช่นเคย คลิปหน้าเดี๋ยวจัดกันไป เดี๋ยวคลิปหน้าเอาข้างบนเลยดีกว่าเนี่ย เออว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับไอ้พวกเมืองด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเลยนะครับ ส่วนนี้ Invasion Portal อันนี้ก็คือจะเป็นเอ่อ พี วี พี นั่นเอง ซึ่งมันไม่ได้เปิดตลอดเวลานะมันไม่ได้เปิดตลอดเวลานะครับ มันจะเปิดแค่บางช่วง แล้วเราก็ไปบุกเมืองของชาวบ้านได้นะครับ ไม่ได้เป็นการสู้กันตัวต่อตัวนะครับ ไปบุกเมืองของชาวบ้านนะครับ แล้วก็ถ้าเราเก่งพอเนี่ยเราก็คงจะสามารถทำลายบ้านของฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แต่ผมเคยไปลองมาแล้วบุกบ้านใครนี่ตายตลอดนะครับ ไปถึงหินสุดท้ายแล้ว แต่ว่าลูกน้องมันเกิดมาลุมผมเรื่อยๆเลยทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปแรกผมเอาไว้เท่านี้นะครับเป็นเรื่องของเอ่อ เรียกเรียกว่าระบบการเล่นเบื้องต้นกันละกันนะครับ ไม่ได้มีการเจาะลึกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมีแค่เจาะลึกแค่บางอันเท่านั้นที่มันเปิดแล้วในตอนนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันอีกที่เกมนี้เลยนะครับ ยังไม่ไปไหนนะครับ ขอขอเกมนี้เอาให้มันจบๆเลยนะครับ อาจจะมีอีกสักสองคลิปนะครับ ก็ขอเป็น เอ่อเรียกว่าอะไรท่านผู้ชมก็เอ่อรอรอช่วยกันรอดูรับชมนะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปขออภัยด้วยจริงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับผมนาย Shorty Bluejova ครับบ๊ายบายครับ